สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจมาก ๆ ของ The Legend of Ochi นะคะ เป็นภาพยนตร์ผจญภัยสำหรับครอบครัวเรื่องใหม่เลยจากค่าย A24 ที่ตอนนี้ก็สร้างเสียงฮือฮาพอสมควรมีกำหนดฉายปี 2025 ค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ A24 ทำหนังครอบครัว
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากบทวิจารณ์ของคุณ Brian Tallerico จาก rogerebert.com นะคะเขาได้ดูรอบปฐมทัศน์ที่เทศกาล Sundance มา เราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรที่ทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจ โดยเฉพาะสไตล์แบบยุค 80 แล้วก็การตัดสินใจที่แบบโหกล้ามาก คือใช้หุ่นเชิดทำมือแทน CGI ทั้งเรื่องเลย
ครับผม จุดนี้น่าสนใจมาก การไม่ใช้ CGI ในยุคนี้ แล้วทำเป็นหนังครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ A24 กับหนังครอบครัวนี่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักจริง ๆ แล้วมันชวนให้นึกถึงหนังคลาสสิกอย่าง The Never Ending Story หรือ The Dark Crystal จริง ๆ นะคะ ด้วยการใช้หุ่นเชิดแบบทำมือล้วน ๆ เลย
อือฮึ
นักวิจารณ์เขาก็บอกว่าแม้จะมีตำหนิอยู่บ้าง แบบว่าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเป๊ะ แต่มันก็เป็นเสน่ห์ค่ะทำให้รู้สึกถึงความเป็นงานฝีมือจริง ๆ
ครับ ความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละ ที่อาจจะเป็นจุดขายเขา
น่าจะใช่ค่ะ เอาล่ะ ลองมาดูรายละเอียดกัน เรื่องเกิดบนเกาะห่างไกลชื่อคาเพเซียค่ะ ชีวิตผู้คนก็ดูเรียบง่าย ตัวเอกคือยูริ รับบทโดยเฮเลนาซิงเกล เป็นลูกสาวของแม็กซิม ผู้นำทีมล่าเจ้าโอชิ
ที่แสดงโดยวิลเลียมดัฟโฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวโอชิเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหน้าตาคล้ายๆลิง สีสันสดใสมาก แล้วก็ส่งเสียงแหลมๆ แปลกๆ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็เป็นฉากล่าสัตว์กลางคืนเลยค่ะ ซึ่งดูจริงจังเข้มข้นผิดกับหนังครอบครัวทั่วไปพอสมควรเลย
ครับ ตรงนี้แสดงว่าผู้กำกับไอซาแซ็กสันเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในแนวทางตัวเองมาก ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ ดูไม่ประนีประนอมเท่าไหร่
แล้วประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวล่ะครับ บทวิจารณ์ว่ายังไงบ้าง
โอ้ ตรงนี้น่าสนใจค่ะ คือบทวิจารณ์ชี้ว่ายูริดูเหมือนไม่ใช่ลูกรักของแม็กซิมเท่าไหร่ เขาดูจะหมกมุ่นกับการฝึกเด็กผู้ชายให้เป็นทหารมากกว่าอย่างตัวละครเปโตรที่ฟินวูฟาดเล่นนะคะ
ครับ แล้วเหมือนแม่ดาชาที่แอมลี่วอตสันเล่นก็ไม่อยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเลยสร้างบรรยากาศที่ค่อนข้างจะห่างเหิน เย็นชาในบ้าน
อืม
ชัดเจนมาก
เข้าใจเลยครับ มันเป็นปมที่น่าสนใจ
แล้วเรื่องมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนค่ะ เมื่อยูริไปเจอโอชิตัวน้อยบาดเจ็บอยู่ในป่า เธอก็แอบเอามาดูแล ทีนี้มีเหตุการณ์หนึ่งคือเธอถูกกัดในร้านขายของชำ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโหเธอก็พบว่าตัวเองเข้าใจ แล้วก็พูดภาษาโอชิได้
โห อันนี้แปลกดีครับ ปกติเราจะเห็นตัวละครสัตว์เรียนรู้ภาษาคน หรือไม่ก็พูดภาษาคนได้เลย แต่นี่กลับกัน
ใช่ค่ะ ตัวเอกต้องเรียนภาษาของสิ่งมีชีวิตนั้นแทน อันเนี้ยน่าสนใจมากจริง
ครับ เป็นทางเลือกในการเล่าเรื่องที่ฉลาดดี ทำให้การเดินทางของยูริกับโอชิมันมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีก ซึ่งแน่นอนพ่อก็คือแม็กซิม ก็ออกตามล่าอยู่แล้ว
ๆ ใช่ค่ะ เกิดเป็นความขัดแย้งหลักของเรื่องเลย
จุดนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงกับพื้นหลังของผู้กำกับไอเซสแซ็กซันได้นะครับ ที่เขามาจากสายมิวสิกวิดีโอเคยทำงานให้บยอกมาก่อนด้วย สไตล์ภาพเขาอาจจะได้รับอิทธิพลจากคนทำหนังที่มีวิสัยทัศน์ด้านภาพชัดๆ อย่างสไปค์โจนส์หรือมิเชลกอนดรี
อ๋อ เป็นไปได้ค่ะ เพราะทั้งคู่ก็ขึ้นชื่อเรื่องการใช้เทคนิคพิเศษแบบทำมือ ความคิดสร้างสรรค์แปลก
ใช่ครับ แล้วการใช้หุ่นเชิดนี่เองที่บทวิจารณ์มองว่าเป็นหัวใจหลักเลย ไม่ใช่แค่การเลี่ยง CGI นะครับ แต่มันคือสไตล์ที่ตั้งใจ เหมือน The Dark Crystal นั่นแหละ ที่เน้นสื่ออารมณ์ผ่านความไม่สมบูรณ์แบบของหุ่น
ๆ จริงเหรอคะ ที่ว่าผู้ชมยุคนี้จะเปิดรับความไม่สมบูรณ์แบบแบบนี้ได้ คือแบบยุคที่ CGI มันเนียนกริบไปหมดแล้ว
บทวิจารณ์มองอย่างนั้นนะครับ เขาบอกว่าเสน่ห์มันอยู่ที่ความรู้สึกว่า เฮ้ย นี่คือสิ่งที่สร้างด้วยมือมนุษย์จริง ๆ มันมีความดิบ มีความออร์แกนิก ซึ่งต่างจาก CGI ที่มันสมบูรณ์แบบเกินไป ความไม่เป๊ะนี่แหละที่ทำให้งานดูมีศิลปะขึ้นมา และเหมือนผู้ชมก็พร้อมจะโอบรับมันนะ
อืม ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ แล้วด้านการแสดงล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
นักวิจารณ์ชมเฮเลนาเซนเกลในบทยูลินนะครับว่าถ่ายทอดพัฒนาการตัวละครได้ดี จากเด็กสาวเงียบ ๆ ไปสู่คนที่ค้นพบตัวเอง แม้บทพูดอาจจะไม่เยอะมาก
อืม ส่วนวิลเลียมดาโฟนี่คงไม่ต้องห่วงเรื่องการแสดงออกทางสีหน้าอยู่แล้วนะคะ
ครับ หายห่วงเลย บทแม็กซิมนี่น่าจะเข้าทางเขา เอมิลี่วัตสันในบทดาชา ถึงจะออกมาไม่มาก แต่ก็ช่วยเสริมมิติทางอารมณ์ได้ดีครับ แต่ว่าบทวิจารณ์มองว่าฟินวูฟฮาร์ดในบทเปโตรอาจจะยังดูเรียบๆไปนิด ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นมากนัก
อ๋อค่ะ มีอีกประเด็นที่นักวิจารณ์พูดถึง คือเรื่องดนตรีประกอบโดยพอลมานาลาโตส เขาว่าพร้อมมาก แต่บางทีมันก็ดังเกินไปจนกลบเสียงอื่นๆ ไปหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าคิด คือชมว่าดนตรีไพเราะ แต่ก็ตั้งคำถามเรื่องความดังและความต่อเนื่อง ที่อาจจะมากไปในบางฉาก
ทำไมล่ะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าผู้กำกับมาจากสายดนตรีหรือเปล่าครับ เลยอยากใช้ดนตรีขับเคลื่อนอารมณ์มากๆ โดยเฉพาะในฉากที่ไม่มีบทพูด ซึ่งก็เข้าใจได้นะ จากพื้นฐานการทำ MV ของเขา แต่ก็นั่นแหละครับ อาจทำให้ผู้ชมบางคนรู้สึกว่ามันล้นไปนิด จนอาจจะหลุดจากตัวหนังได้เหมือนกัน
อืก็น่าคิดค่ะ พอฟังทั้งหมดแล้ว รู้สึกว่าโอชิ นี่เป็นหนังที่มีความทะเยอทะยานสูงเหมือนกันนะคะ บทวิจารณ์เขาทิ้งท้ายไว้ดีมากเลยค่ะว่า ในยุคที่แบบเต็มไปด้วยภาคต่อ reboot remake การมีหนังแบบนี้ออกมา มันเหมือนการรับไม้ต่อแรงบันดาลใจจากหนังยุคก่อนๆเนาะมาสร้างสรรค์ใหม่ให้คนรุ่นนี้ดู
ครับ แล้วตัวมันเองก็อาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทำหนังรุ่นต่อไปได้อีก
ใช่เลยค่ะ
สรุปภาพรวมก็คือ The Legend of Ochi เนี่ยน่าจะเป็นภาพยนตร์ครอบครัวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากๆนะครับ โดดเด่นเรื่องงานภาพ การย้อนกลับไปใช้เทคนิคดั้งเดิมอย่างหุ่นเชิดได้มีเสน่ห์ การแสดงก็แข็งแรง แล้วก็มีธีมเรื่องการค้นหาตัวตนที่เข้าถึงง่ายด้วย
ค่ะ ถึงแม้จะมีข้อสังเกตเรื่องดนตรีประกอบที่อาจจะดังไปบ้างนิดหน่อย
ครับผม แล้วบทวิจารณ์ก็ทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าขบคิดไว้จริง ๆ นะครับ คือเขาเน้นว่าเสน่ห์ส่วนหนึ่งมันมาจากความไม่สมบูรณ์แบบที่ตั้งใจสร้างขึ้นมานี่แหละ
อืม
ในขณะที่เทคโนโลยี CGI ทุกวันนี้มันกำลังพัฒนาไปสู่ความสมจริงแบบสุดๆ เลย การที่ผู้ชมยังโหยหาแล้วก็ชื่นชมความไม่สมบูรณ์แบบแบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรกันแน่
นั่นสิคะ
หรือว่าลึกๆแล้ว ผู้ชมอาจจะกำลังมองหาความเป็นมนุษย์ ความรู้สึกที่จับต้องได้ มากกว่าความสมบูรณ์แบบทางเทคนิคในสื่อบันเทิงสำหรับครอบครัวยุคนี้หรือเปล่า อันนี้น่าคิดมากครับ